สวัสดีครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่สำคัญมาก ๆ ที่อาจจะมาเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลนั่นก็คือ self talk หรือการพูดคุยกับตัวเองนั่นเองครับ คุณอาจจะคิดว่าการพูดกับตัวเองเหรอ พูดอยู่ทุกวันนี่นา ใช่ครับ คุณพูดอยู่ทุกวันจริง ๆ แต่คำถามคือ คุณเคยสังเกตไหมว่าคำพูดในใจเหล่านั้นมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณมากแค่ไหน หลายคนอาจจะมองข้ามพลังของ Self-Talk ไป แต่ในทางจิตวิทยาแล้ว มันคือกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนทุกการกระทำความรู้สึก และความเชื่อของเรา ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามนะครับ ว่าทุกวันนี้คุณกำลังคุยกับใครอยู่ตลอดเวลาคำตอบคือ ตัวคุณเองครับ แล้ว Self-Talk คืออะไรทำไมมันถึงทรงพลังขนาดนี้ Self-Talk คือเสียงในหัวของเราครับ เสียงที่เราใช้พูดคุย วิพากษ์วิจารณ์ ให้กำลังใจ หรือแม้กระทั่งบั่นทอนตัวเอง มันคือบทสนทนาภายในที่เกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามครับ แล้วทำไมมันถึงทรงพลังนัก ประการแรกคือ มันคือตัวกำหนดทัศนคติ mindset ของเรา ลองนึกภาพนะครับ คนสองคนกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายเดียวกัน คนหนึ่งพูดในใจว่า ฉันทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป อีกคนพูดว่า นี่คือโอกาสที่ฉันจะได้เรียนรู้ ฉันจะลองดู ใครมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่ากันครับ แน่นอนว่าเป็นคนที่สอง เพราะ Self-Talk ของเขาได้สร้างทัศนคติเชิงบวกที่พร้อมจะลุย ประการที่ 2 คือ มันส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึก คุณเคยสังเกตไหมครับว่า บางทีแค่คุณคิดลบเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ทั้งวันของคุณก็ดูจะหม่นหมองไปหมดเลย นั่นเป็นเพราะ Self-Talk ของคุณกำลังกระตุ้นการหลั่งสารเคมีในสมองที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความวิตกกังวล หรือแม้แต่ความสุข ประการที่ 3 คือ มันคือผู้สร้างและผู้ทำลายความเชื่อของเรา Self-Talk เป็นเหมือนค้อนที่คอยทุบทำลาย หรือเป็นเหมือนมือที่คอยสร้างกำแพงความเชื่อของคุณขึ้นมาครับ ถ้าคุณบอกตัวเองซ้ำๆว่า ฉันไม่เก่ง สุดท้าย คุณก็จะเชื่อว่าคุณไม่เก่งจริง ๆ และนั่นจะนำไปสู่พฤติกรรมที่คุณจะไม่พยายามทำสิ่งต่างๆ ที่จะพิสูจน์ว่าคุณเก่งได้ ตอนนี้เรามาดู 2 ประเภทของ Self-Talk แล้วลองสำรวจดูว่าคุณอยู่ในกลุ่มไหนครับ โดยหลักๆ แล้ว Self-Talk แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ครับ 1. Self-Talk เชิงลบ หรือ Negative Self-Talk นี่คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายในที่คอยบั่นทอนเราอยู่ตลอดเวลา เช่น ฉันมันแย่ ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่ดีพอ ไม่มีใครสนใจฉัน ถ้าคุณมี Self-Talk ประเภทนี้มากๆ มันจะส่งผลเสียอย่างร้ายแรงต่อความมั่นใจในตัวเอง ความกล้าที่จะลงมือทำ และความสุขในชีวิตโดยรวม นักจิตวิทยาพบว่า Self-Talk เชิงลบ มักจะเกิดจากประสบการณ์ในอดีต ความกลัว ความวิตกกังวล หรือแม้แต่มาตรฐานที่เราตั้งไว้สูงเกินจริง
2. Self-Talk เชิงบวก หรือ Positive Self-Talk ในทางกลับกัน Self-Talk เชิงบวกคือเสียงที่ให้กำลังใจ ชื่นชม และสนับสนุนเรา เช่น ฉันทำได้ ฉันเรียนรู้ได้ ฉันแข็งแกร่ง ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ Self-Talk ประเภทนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจ สร้างแรงจูงใจ และทำให้เรากล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ คำถามสำคัญคือ เราจะเปลี่ยน Self-Talk เชิงลบที่ฝังรากลึก ให้เป็นพลังบวกได้อย่างไร ผมมีเทคนิคทางจิตวิทยาที่พิสูจน์ว่าได้ผลมาฝากทุกท่านครับ เทคนิคที่ 1 ตระหนักรู้และจับให้ได้คานำข่าว awareness and identification สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือการตระหนักรู้ครับ คุณต้องเริ่มสังเกตว่าเสียงในหัวของคุณกำลังพูดอะไรกับคุณ ลองใช้เวลาวันละ 5 นาทีถึง 10 นาที นั่งเงียบๆ แล้วฟังเสียงในหัวของคุณเอง เมื่อคุณจับได้ว่ากำลังมี Self-Talk เชิงลบเกิดขึ้น ให้คุณจดมันลงในสมุด หรือใช้แอปพลิเคชันบันทึกเสียงก็ได้นะครับ การจดบันทึกจะช่วยให้คุณเห็นรูปแบบของ Self-Talk เชิงลบ ที่คุณมักจะใช้ และทำให้คุณมีข้อมูลที่ชัดเจนในการเปลี่ยนแปลงมัน เทคนิคที่ 2 ตั้งคำถามกับตัวเอง challenging your thoughts เมื่อคุณจับ self talk เชิงลบได้แล้ว อย่าเพิ่งเชื่อมันทันทีครับ ให้คุณตั้งคำถามกับมัน เช่น มันเป็นความจริงแท้แน่นอนเหรอ มีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าฉันทำไม่ได้ ถ้าเพื่อนสนิทของฉันพูดแบบนี้กับฉัน ฉันจะตอบกลับว่ายังไง หรือมีมุมมองอื่นที่เป็นไปได้ไหม การตั้งคำถามจะช่วยให้คุณมองเห็นว่า self talk เชิงลบนั้น อาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไป และเปิดโอกาสให้คุณหาเหตุผลมาหักล้างมันได้ เทคนิคที่ 3 เปลี่ยนคำพูด reframing negative into positive นี่คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครับ เมื่อคุณจับ self talk เชิงลบได้แล้ว และตั้งคำถามกับมันแล้ว ให้คุณเปลี่ยนมันเป็นคำพูดเชิงบวก ที่ให้กำลังใจและสนับสนุนตัวเองแทน เช่น ถ้าคุณพูดว่า ฉันมันแย่ ฉันทำผิดพลาดเสมอ ให้เปลี่ยนเป็น ฉันกำลังเรียนรู้จากความผิดพลาด และฉันจะทำได้ดีขึ้นในครั้งต่อไป ถ้าคุณพูดว่าฉันไม่เก่งพอสำหรับงานนี้ ให้เปลี่ยนเป็น ฉันมีศักยภาพที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง และฉันจะทำให้ดีที่สุด หรือถ้าคุณพูดว่าไม่มีใครชอบฉันหรอก ให้เปลี่ยนเป็น ฉันมีคุณค่า และคนที่สำคัญกับฉันจะเห็นคุณค่าในตัวฉัน ฝึกเปลี่ยนคำพูดเหล่านี้ซ้ำๆทุกวัน จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณ เทคนิคที่ 4 ใช้คำพูดที่เจาะจงและเป็นปัจจุบัน specific and present tense แทนที่จะพูดว่าฉันจะมีความสุข ให้พูดว่าฉันรู้สึกมีความสุขตอนนี้ การใช้คำพูดที่เจาะจงและเป็นปัจจุบัน จะทำให้สมองของคุณรับรู้ว่าสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นจริง และกระตุ้นให้คุณรู้สึกถึงมันได้ทันที เทคนิคที่ 5 ใช้คำพูดที่กระตุ้นการลงมือทำ Action Oriented Language Self-Talk ที่ดีควรจะนำไปสู่การลงมือทำครับ แทนที่จะพูดว่าฉันหวังว่าจะผอมลง ให้พูดว่าฉันจะออกกำลังกาย และเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ในวันนี้คำพูดที่กระตุ้นการลงมือทำจะเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นพฤติกรรมจริง เทคนิคที่ 6 การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ consistent practice เหมือนกับการออกกำลังกายครับ การเปลี่ยน Self-Talk ไม่ใช่เรื่องที่จะสำเร็จได้ในวันเดียว มันต้องใช้เวลา ความอดทน และความสม่ำเสมอ ฝึกฝนเทคนิคเหล่านี้ทุกวัน แม้ว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อย หรือท้อแท้ก็ตาม ยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไหร่ Self-Talk เชิงบวก ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น คุณอาจจะสงสัยว่า Self-Talk แค่คำพูดในใจ มันจะเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรอ คำตอบคือ จริงแท้แน่นอนครับ งานวิจัยทางจิตวิทยามากมายได้พิสูจน์แล้วว่า Self-Talk มีอิทธิพลอย่างมาก ต่อประสิทธิภาพการทำงาน ความสำเร็จทางการเรียน สุขภาพจิต และแม้แต่สุขภาพกายด้วย งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พบว่านักเรียนที่ได้รับการฝึกฝนให้ใช้ Self-Talk เชิงบวก มีผลการเรียนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การศึกษาในกลุ่มนักกีฬาแสดงให้เห็นว่านักกีฬาที่ใช้ Self-Talk เชิงบวกก่อนการแข่งขัน มีความมั่นใจสูงขึ้น และมีผลงานที่ดีขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ ในด้านสุขภาพจิต การฝึกเปลี่ยน Self-Talk เชิงลบเป็นเชิงบวก ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญในการบำบัดผู้ป่วยที่มีภาวะวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าด้วยครับ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามพลังที่อยู่ภายในตัวคุณเองครับ Self-Talk คือพลังงานที่มองไม่เห็น แต่มีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อชีวิตของเรา การรู้ทันความคิดและปรับเปลี่ยน Self-Talk เชิงลบให้เป็นเชิงบวก ไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูด แต่คือการสร้างชีวิตที่คุณต้องการให้เป็นจริงครับ ผมอยากให้คุณจำไว้นะครับว่า คุณคือผู้ควบคุมความคิดของตัวเองคำพูดในใจของคุณมีพลังมหาศาลที่จะสร้างหรือทำลาย และทุกก้าวเล็กๆ ของการเปลี่ยน Self-Talk จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณครับ และสุดท้ายนี้ ผมอยากฝากประโยคหนึ่งไว้ในใจของทุกคนนะครับ นั่นก็คือ คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ตั้งแต่วินาทีนี้ เพียงแค่คุณเปลี่ยนคำพูดในใจครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเป็นคนที่ดีที่สุดในแบบของคุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ